คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องสำรองในพีด้วยนะ ตอนนี้อยู่กันในเกม Caishen Wins หรือชนะรางวัล Caishen นั่นเองนะครับผมวันนี้พกทุนมาที่300ถ้วน อันนี้ค้างตั้งแต่เดือนที่แล้วเหรอวะเนี่ย โอ้โห ลืมไปแล้วนะเนี่ย จะกดที่ไม้ละ10ก่อนนะครับนะ เปิดเทอร์โบแล้วไปเลย เอาโอ้โห เปิดมาดอกแรกเข้า scatter ไปแล้วครับ โอ้ย รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะรู้งี้กดไม้ร้อยไปเลยดีกว่า โอ้โห เสียดาย มาหมุนฟรี8ครั้งตัวคูณที่8นะครับนะ และเปิดมาดอกแรกเข้าไปแล้วที่128แล้ว มาต่อครับนะ144แล้วมาอีกครับ32และโอ้โหหมด โอ้เปิดมาดอกแรกก็เอาเลยนะ304เราก็โตครับและ7ครั้ง มาอีกเปิดมา128ไม่ไหล และ6ครั้ง มาทุกดอกเปิดมา32ไหลต่อไปครับนะ48แล้ววายสวยๆเลยครับดอกนี้โอ้โหมาที่352และสิงโตไม่มาครับโอ้ยนึกว่าสิงโตจะมาโอ้ยลิ้นพัน ได้มา432รางวัลเมกาและ5ครั้ง4ครั้ง สิงโตมาแล้วเปิดมา216มาต่อ24และโอ้โหหมดไม่ไหล ได้มาหมด240เราก็โตและ3ครั้งสุดท้าย เปิดมา48โอ้โหไม่ไหลอีกและ2ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้ย3ครั้งสุดท้ายไม่มาเลย scatter รอบแรกของเราครับผมนะดอกแรกด้วยโอ้โหได้มา 1,152 ครับรับรางวัลและขยับเพิ่มเลยไปที่ไม้50แบบนี้ไปเลย โอ้เปิดมาที่ 3,600 โอ้โหไหลต่อไปที่150มาอีกครับนะอีก10แล้วลงมาอีกที ไป20แล้วมาอีกครับ40โอ้โห ดอกนี้มันอะไรเนี่ยโอ้ยอยู่ดีๆสิงโตก็มาครับนะดอกเดียวเพียว 3,600 ครับโอ้โหดอกนี้เลยได้เราก็โตระดับซุปเปอร์นะ 3,820 โอ้ยขยับเพิ่มอีกครับแบบนี้ไปที่ไม้ร้อยเลยแล้วกันแล้วลงมาเปิดมาที่10ครับโอ้ยพร้อมกับ scatter 4ตัว หมุนฟรี8ครั้งตัวคูณที่8อีกแล้วนะครับนะโอ้โห แต่ในพีจะไม่สุ่มไอ้พวกนี้นะครับนะเพราะว่าเคยสุ่มแล้วไม่เคยได้เลย ก็เลยไม่เอานะกดเริ่มไปเลยครับและหมุนฟรี8ครั้งลงมายังไง เปิดมาดอกแรกที่960ไม่ไหลไม่เป็นไรเหลืออีก7ครั้งแล้วลงมา มาอีก240แล้ว ไม่ไหลอีกครับไม่เป็นไรเหลืออีก6ครั้ง5ครั้ง อั่งเปาอย่างเยอะแล้วเปิดมา 7,280 โอ้โห โอ้โห ได้มาอีก 7,280 เราก็ตัวระดับซุปเปอร์นะครับนะและ4ครั้ง 3ครั้งสุดท้าย โอ้โหแปะนอนมาแบบนี้ก็สวยนี่เปิดมาดอกนี้ที่ 4,000 ถ้วน โอ้โหไม่ไหลอีกแล้วครับ 4,000 ถ้วนรางวัลเมกานะดอกนี้และ2ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้ว มาเบาๆ160เบาจัดๆไหลต่อไปที่ 2,160 แล้วมาต่ออีก120แล้วหมดครับ โอ้โหดอกสุดท้ายก็ยังมาอยู่นะอาแปะเด้งหน้ามาครับเราก็โต 2,440 และ scatter รอบนี้ก็สวยงามจัดๆนะครับนะได้มา 14,920 ครับรับรางวัลแล้วพอดีกว่า จากจุดเริ่มแรกมา300ถ้วนนะครับนะได้มา 20,000 เลยทีเดียวถือว่าสวยงามนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ้งนุ่งนิ้งเป็นกำลังใจให้ในพีด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองหมายเลข3กันด้วยนะจ๊ะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ในพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบุยบุยจ้า